สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาสอนพับเหรียญโปรยทานเป็นรูปปลาเทวดาแบบนี้นะคะ ก็มาเริ่มขั้นตอนแรกกันนะคะ วิธีทำก็ไม่ยากนะ ให้เราตัดริบบิ้นมาด้วยกันทั้งหมดสี่เส้น จะเอาสีอะไรก็ได้นะคะ จะใช้สีเดียวกันหมดเลย จะใช้คนละสี ทั้งสี่เส้น หรือว่าจะใช้ สองสี สีละสองเส้นแบบนี้ก็ได้นะคะ ความยาวเส้นละสามสิบเซนนะ จากนั้นก็ พับครึ่งริบบิ้นทุกเส้นแบบนี้เลยนะคะ พับครึ่งไว้นะ อันนี้พับไว้เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนถัดมาเราก็ เริ่มเส้นไหนก่อนก็ได้นะ สีไหนก่อนก็ได้ ก็ จับมาแบบนี้ ก็ทำฐานก่อนนะคะ แล้วก็เอาเส้นที่สองมาคล้องเส้นที่หนึ่ง อันนี้จะสลับสีนะคะ จะชมพูแล้วก็เหลือง ทีนี้เสร็จแล้วก็เส้นที่สามก็จะใช้สีชมพู เอามาคล้องเส้นที่สอง เส้นที่สี่นะคะ สีเหลืองก็จะเอาปลายด้านหนึ่งสอดเข้าไปในรูของเส้นที่ หนึ่งก่อน เสร็จแล้วก็พลิกกลับด้านมา เอาปลายอีกด้านหนึ่ง ทับเส้นสีชมพูแล้วก็ เอาสอดปลายริบบิ้นเข้าไปในรูของเส้นที่หนึ่งเหมือนเมื่อกี้เลยนะ ก็สอดไปให้สุด จะได้ลักษณะนี้ ทีนี้เราก็ดึงให้กระชับ ได้ฐานแบบนี้นะคะ ต่อมา เราก็จะเอาเหรียญนะ จะเอาเหรียญบาทหรือว่าสองบาทก็ได้นะคะ วางลงไปแบบนี้ แล้วเราก็เอาเส้นสีชมพู เส้นด้านบนนะคะ เป็นเส้นที่เรามองเห็นเนี่ย ก็คือมันจะมีสองเส้นใช่ไหม มันจะมีเส้น ด้านล่างแล้วก็เส้นด้านบน ทีนี้ให้เราเอาเส้นด้านบนเส้นนี้ เอาพาดทับลงมาแบบนี้ ต่อมานะคะ ก็เอาเส้นด้านบนของทางขวามือ พาดทับเส้นสีชมพูไปทางซ้ายมือแบบนี้ ต่อมาเส้นนี้นะ อ่า เส้นด้านบนนะ ก็เอาพาดทับเส้นสีเหลืองเส้นนี้นะ พาดทับไปแบบนี้ ต่อมาค่ะ เส้นสุดท้ายเส้นสีเหลือง เราก็จะเอาทับเส้นสีชมพู แล้วก็สอดปลายริบบิ้นเข้าไปในรูนี้นะ แล้วก็ดึงให้กระชับ เราก็จะได้ลักษณะนี้ ทีนี้เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้านมาค่ะ ทีนี้ให้เราพลิกดูด้านข้าง ให้เราเอาเส้นที่มองเห็นเหรียญนะคะ เห็นไหม อันนี้มองเห็นเหรียญนะ ก็คือเส้นนี้ เราก็จะเอาเส้นนี้พับ มานะคะ ก็เอาสอดเข้าไปในรูนี้ ก็สอดไปเลย แบบนี้ ทำให้ครบทั้งสี่ด้านนะ ต่อมาด้านนี้ เส้นไหนมองเห็นเหรียญ อ่า สีชมพูนี่นะคะ ก็เอาสอดลงไปในรูนี้ แบบนี้ อ่ะ หมุนมา เส้นนี้นะที่มองเห็นเหรียญ แล้วก็พับลงมาสอดเข้าไปในรูนี้ พลิกมาก็เส้นนี้นะคะที่มองเห็นเหรียญแล้วก็สอดเข้าไปในรูนี้ พอเราสอดครบทั้งสี่เส้นแล้วเราก็จะได้ลักษณะนี้ ทีนี้ ให้เราพลิกกลับด้านมา ทีนี้สังเกตไหมคะ มันจะมี ปลายด้านหนึ่งสั้น แล้วก็ปลายด้านหนึ่งยาวให้เราเอาเส้นยาวนะคะ สอดเข้าไปในรูนี้นะ เอาเส้นยาวนะ ก็สอดเลย สอดให้ครบทั้งสี่เส้นนะคะ ทีนี้เราก็จะได้ลักษณะนี้ ต่อมาให้เรา เอาด้านไหนก่อนก็ได้นะคะ ให้เป็นด้านหัว แล้วก็อีกด้านหนึ่งเป็นด้านหาง อ่ะ ถ้าสมมุติว่าเราจะให้ด้านนี้เป็นหางนะ ทีนี้สองเส้นนี้ให้เราเอาเส้นไหนก่อนก็ได้นะ เอาเส้นสีเหลืองก่อนก็ได้นะคะ เห็นไหมมันจะมีรูสอดอยู่ตรงนี้ ทีนี้เราก็พับสีเหลืองมา แล้วก็สอดเข้าไปในรูนะ จะได้ลักษณะนี้ ทีนี้เส้นนี้นะ ให้เราพลิกกลับด้านมา ก็สอดเข้ารูนี้เหมือนเมื่อกี้เลย อ่า ทีนี้พอเราสอดสองเส้น ที่อยู่ตรงกลางเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้มันก็จะได้ลักษณะนี้มันจะออกมาเป็นครีบปลานะ ต่อมาเหลือสองเส้นนี้ให้เราเอาเส้นด้านบนก่อนนะ เพราะว่าเวลาเราพับลงมาตรงเนี้ยมันก็มีรูแล้ว อ่า ทีนี้เราก็สอดสีเหลืองเข้าไปในรูนะคะ มันก็จะออกมาเป็นหางนะ ทีนี้เรามาดูเส้นสีชมพูเส้นนี้ เห็นไหมว่าด้านเนี้ยมันไม่มีรูให้สอดเหมือนเส้นเมื่อกี้นะ ให้เราพลิกกลับด้านมา เห็นไหมเอ่ย มันจะมีรูให้สอดแล้วนะ เราก็ จับริบบิ้นเส้นสีชมพูมาแล้วก็สอดเข้าไปในรูนะ ทีนี้เราก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ พอได้ลักษณะนี้แล้วก็เกือบจะเสร็จแล้วนะ ต่อมาเราก็จะใช้กรรไกรนะคะ ตัด สองเส้นนี้ก่อนนะที่อยู่ด้านใน เราจะตัดให้มันเป็นรูปหางปลานะ ก็หางปลาก็ปล่อยให้มันยาวๆหน่อย เราก็ตัดเป็นแหลมๆนะคะ ตัดเข้ามาแล้วก็ให้มันโค้ง ลักษณะนี้นะ เห็นไหม ทีนี้อีกด้านหนึ่งเราก็พลิกกลับด้านมาจะได้ ตัดได้ถนัดถนัดนะคะ ด้านนี้ก็ตัดเหมือนกันเลย เห็นไหมได้หางปลาแล้วนะ ทีนี้เรามาทำคลีบกันบ้าง เราก็จะตัดเหมือนหางเลย แต่ว่าเราจะตัดให้มันสั้นกว่านะคะ แบบนี้นะ อ่า พลิกกลับมาด้านนี้ ก็เหมือนกันนะคะ ทีนี้ก็จะได้ลักษณะนี้แล้วนะ ก็เหลือแค่เราก็ติดตาให้กับปลานะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่ติดตาก็ได้นะ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว แต่ว่าทีนี้เราจะติดตาให้มันหน่อยนะคะ เราก็จะใช้ปืนกาวนะคะ ก็แปะเข้าไปเลย ได้แล้วนะหนึ่งข้าง ทีนี้ก็อีกหนึ่งข้าง ใช้กาวติดที่ตาก่อน ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปลาเทวดาของเรา ทำง่ายๆนะคะ ทำไม่ยากเลย ก็เหมาะสำหรับมือใหม่นะคะ ก็ไปลองทำกันดูนะคะ